ขอบคุณครับที่เข้ามาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าสวรรค์จะเปิดออกเมื่อท่านได้ยินคำพยานและสวรรค์จะทรงตรัสกับท่านและสอนท่านบางสิ่งบางอย่างให้ท่านเกิดความเชื่อเกิดความเข้าใจและพี่น้องจะมีพระพรและมีประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้านะครับเชิญฟังคำพยานครับ
เรื่องหนึ่งที่เราแบบเหมือนเราอธิษฐานกับพระเจ้ามาแล้วก็เราก็รอคอย กับพระเจ้าเรื่องนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ หนูไม่สบายใช่ไหมคะเหมือนเป็นไข้แล้วก็ปวดหลังอะค่ะแล้วก็มันเหมือนลุกไม่ขึ้นอะแล้วหนูก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วมันก็ไม่หาย แล้วทีเนี้ยพระวิญญาณก็บอกหนูว่า ให้ผู้นำอธิษฐานเผื่อสิหนูก็เลยขอให้อาจารย์หน่อยอะค่ะอธิษฐานเผื่อ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดบอกว่าให้หนูอภัยให้กับคนของหัวใจแล้วก็ให้ เอารากขมขื่นนะคะทิ้งไปในทะเลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็บอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์หนูไม่มีแล้วนะหนูแบบไม่ได้คิดอะไรกับ อดีตสามีหนูแล้วเพราะหนูเลิกกับอดีตสามีหนูประมาณปีครึ่งอะค่ะ หนูก็เลยคิดว่าในใจของหนูอะมันอภัยให้หมดแล้วมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูกลับย้อนกลับมาคิดว่าอ้าวถ้าหนูอภัยอะแล้วทำไมหนูถึงไม่รับโทรศัพท์เขาทำไมหนูถึงไม่ กล้าเผชิญหน้ากับเขาอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลยคิดว่าใช่ละหนูไม่ได้ให้อภัยจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็เลย สารภาพบาปกับพระเจ้าเลยแล้วก็หนูก็ให้อภัยกับอดีตสามีหนูอย่างแบบใจจริงๆเลยอะค่ะ โดยไม่ได้คิดอะไรเลยก็ เอาความรากขมขื่นอะทิ้งไปในทะเลแล้วหนูก็พูดทุกวันทุกวันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะเพราะว่าหนูก็ฟังเรื่องต้นสุกมินของอาจารย์คมเอกอะค่ะมันดีมากเลยอะมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูได้รับการปลดปล่อยในเรื่องนี้แล้ว พอหนูอธิษฐานเสร็จเรียบร้อย อาการต่างๆอะมันหายไปแบบอัศจรรย์มากเลยอะค่ะที่หนูเป็นไข้แล้วก็ปวดหลังอะค่ะก็หายไปแบบไม่กลับมาเลยแล้วหลังจากวันนั้นใช่ไหมคะ ประมาณ ช่วงสงกรานต์นะคะที่หนูเป็นไม่สบายอะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นประมาณอีก2อาทิตย์ อดีตสามีหนูอะก็โทรมาหาหนูซึ่ง1ปีที่ผ่านมาไม่เคยติดต่อไม่เคยโทรหาหนูเลยแล้วหนูก็ต้องโทรไปแล้วก็ง้อเขาตลอดแล้วมันก็ไม่สำเร็จซึ่งเขาพูดจาไม่ดีกับหนูมากๆเลย แล้วทีเนี้ยเขาก็โทรมาแล้วก็เขาก็เอาผลไม้มาให้หนูเป็นครั้งแรกที่หนูได้เจอกับเขาแล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากันโดยที่หนูไม่รู้สึกถึงความโกรธหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันหายไปอย่างอัศจรรย์มากๆเลยอะซึ่งหนูทำโดยกำลังของหนูมาประมาณปีอะ ที่หนูไม่ได้อยู่โบสถ์นี้นะคะตั้งแต่หนูมาอยู่โบสถ์เนี้ย 5 หรือ 6 เดือนอะ คือมันไวมากเลยอะหนูแบบอธิษฐานกับพระเจ้าอะประมาณปีกว่ากับเรื่องเนี้ยแล้วหนูก็แบบอยากให้ครอบครัวกลับมาอะไรเงี้ย แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ทุกวันนี้หนูก็ติดต่อกันแล้วหนูเหมือนพระเจ้ากำลังคืนความสัมพันธ์ให้หนูอะค่ะ หนูก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยอะค่ะ สรรเสริญพระเจ้า
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากไปสวรรค์และพี่น้องอยากได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พี่น้องอยากไปสวรรค์ไหมล่ะครับ พระคัมภีร์บอกในหนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาป คือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พวกเราทั้งหลายรวมถึงตัวผมด้วยก็ทำบาปเราเป็นคนบาป และโทษของความบาปก็คือความตาย ดังนั้นถ้าพระเจ้าไม่ได้ยกโทษให้เราพระเจ้าไม่ได้เอาความบาปของเราออกไปหรือจ่ายค่าความบาปให้กับเรา พวกเราทั้งหลายจะไม่ได้ไปสวรรค์เราจะต้องไปชดใช้กรรมหรือชดใช้ความบาปในนรกและชีวิตเราจะเต็มไปด้วยปัญหาโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความพ่ายแพ้ความยากจนพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเพื่อรับสิ่งไม่ดีเหล่านั้นไปที่พระองค์ ตัดสินใจดีไหมครับมาเป็นลูกของพระเจ้า ยอมรับสิครับว่าท่านไม่ได้มาจากลิง ยอมรับสิครับเชื่อสิครับว่ามีพระเจ้าผู้สร้างโลกดูดอกไม้สวยๆ ดูสิ่งต่างๆในโลกท่านก็รู้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สมองของท่านมือของท่านไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบ อธิษฐานต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตดีไหมครับเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต และกลับใจจากความบาป อธิษฐานพูดกับพระเจ้าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ ยกโทษบาปให้ลูก ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ พระเยซู พระองค์รับความบาปของลูกไป พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม พระองค์ยังทรงพระชน ขอพระองค์อยู่ในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระองค์เทพระคุณ เทความโปรดปราน เทชีวิต เข้ามาในชีวิตของลูก ลูกจะเดินกับพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ไปคริสตจักรที่ดี รับใช้พระองค์ ขอพระองค์อวยพรลูก และพระพรของพระองค์ ไหลออกไปแตะคนมากมาย ในพระนามพระเยซู เอเมนแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้อง ผมอธิษฐานขอพี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดีได้อ่านพระคัมภีร์ได้ศึกษาเข้าใจเติบโตในทางของพระเจ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณถูกไฟของพระเจ้าแตะล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของท่านและพระเจ้าใช้ชีวิตของท่านให้เป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับ ขอเชิญมาฟังคำสอนต่างๆที่ผมผลิตไว้นะครับฟังเรื่องต่างๆชุดต่างๆและเอาจริงเอาจังในการเรียนรู้อ่านพระคัมภีร์และรับใช้พระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรปกป้องพี่น้องอวยพรพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ